สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหนูจะพามาแปลปกสลากนะครับ ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ ปกสลากนะครับในงวดนี้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับปรางอุ่งนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวัด แห่งหนึ่งเลยนะครับที่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจนะครับ มีทั้งนะครับภูเขานะครับ แล้วก็นะครับ เป็นนะครับแหล่งน้ำนะครับ แล้วก็ เมฆนะครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับน่าจะ สักครั้งนะครับน่าจะไปเที่ยวนะครับ หลังจากนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ยังเป็นนะครับ ทิวทัศน์สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับแม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นจังหวัดที่ นะครับ อยู่ทางภาคเหนือนะครับของประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับก่อนจะไปนะครับแปลปกนะครับ หนูก็รบกวนเมตตานะครับกดติดตามคำว่าติดตามนะครับอยู่ด้าน ขวามือนะครับแล้วก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะครับ เดี๋ยวนะครับก่อนจะไปรับชมกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูทิวทัศน์กันก่อนเลยนะครับก็ถือว่า สวยทีเดียวนะครับทิวทัศน์นะครับนี่ก็เป็นนะครับเป็นภูเขานะครับข้างหลังนี่เป็นภูเขาเลยนะครับ ข้างหลังนี่เป็นภูเขานะครับแล้วก็มี เหมือนจะเป็นนะครับ เป็นแหล่งน้ำนะครับท่านผู้ชมครับเป็นแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีนะครับช่วงเช้าๆนะครับก็จะมีหมอกนะครับ เป็นหยดนะครับเป็นสายหมอกนะครับเป็นอากาศนะครับ ไอหมอกนะครับมาตรงภูเขาแล้วมาเป็นไอนะครับน่าจะเป็นไอความ นะครับไอของน้ำนะครับขึ้นนะครับดูแล้วเป็นภาพที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ภาพนี้นะครับก็เป็นภาพศาลานะครับตรงริมน้ำนะครับนี่นะครับ นี่ ไว้นั่งจิบกาแฟชิลๆกันเลยทีเดียวนะครับมองดูภูเขานะครับมองดูแม่น้ำมองดูสายหมอกนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับภาพเมื่อกี้นะครับที่หนูแปลถอดออกมาเลยครับจาก ภาพปกฉลากกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาแปลนะครับ ในส่วนของส่วนหน้ากันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของรูปภาพนะครับต่อไปก็จะเป็นส่วนหลังนะครับท่านผู้ชมครับ จะสังเกตว่านะครับตรงต้นไม้แห้งๆนะครับเหมือนต้นไม้แห้งๆนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงน้ำนะครับตรงท่านผู้ชมครับจะมองเห็นเหมือนนะครับเป็น ตัวเลขกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปแปลกันเลยครับ ภาพนะครับที่หนูให้ดูเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมครับ จะสังเกตนะครับตรงนะครับ แหล่งน้ำนะครับตรง หนูจะแบ่งนะครับเป็น2ส่วนนะครับตรงแหล่งน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ แหล่งน้ำมองเป็นนะครับหนูมองเห็นเป็นนะครับท่านผู้ชม9นะครับ6นะครับท่านผู้ชม แล้วก็นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับหนูก็มองเห็นเป็น448นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการมองเห็นในความ ตามภาพนะครับที่หนูมองเห็นเองนะครับท่านผู้ชม นะครับ ในส่วนของ ตรงต้นไม้สีส้มๆนะครับท่านผู้ชม ต้นไม้สีส้มนะครับ หนูก็มองเห็นนะครับท่านผู้ชม เหมือนเห็นกับ3นะครับ เหมือน37นะครับท่านผู้ชม มองไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับมาวิเคราะห์ต่อกันอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมใน ของหน้าปกนะครับ แหล่งน้ำนะครับ ก็ได้ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม96แล้วก็884นะครับ ในส่วนของต้นไม้นะครับก็เป็น37นะครับท่านผู้ชม จับสลับนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยอยู่นะครับท่านผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่2กันบ้างนะครับในส่วนของตัวเลขนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของนะครับที่2นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับตัวเลขที่น่าสนใจนะครับก็มี2507นะครับ แล้วก็เป็นงวด25นะครับแล้วก็มีตัวเลขตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหนูจะพาไปนะครับแปลในส่วน ของตัวเลขนะครับลงกระดาษกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ส่วนท้ายนะครับ ตัวเลขนะครับตรง ที่มีนะครับจำนวน7ตัวก็มี2 5นะครับ0 7นะครับ แล้วก็2 5ครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ดูเรื่องราวของ แปลกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับจะมาทำนายฝันแล้วก็เจาะลึกนะครับติดตามไว้เลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่านะครับสวยเลยทีเดียวนะครับ2507แล้วก็25นะครับ ก็จับสลับนะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นข่าวสารนะครับเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สุดท้ายนี้10 นิ้วประกบพนมมือนะครับยื่นขึ้นสุดศอกนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ